สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชีวิตของบอยไพศาลหลังถูกรางวัลใหญ่ สี่สิบแปด ล้านสร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวหากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมามีหนุ่มที่ชื่อว่าบอยไพศาลลือแรงอาชีพเป็นพนักงานขายรถยนต์ประจำศูนย์จำหน่ายรถยนต์ยี่ห้อดังได้ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรวมจำนวนทั้งหมด แปด ใบถูกรางวัลที่หนึ่งรวม สี่สิบแปด ล้านบาทกลายเป็นเศรษฐีกันเลยทีเดียวโดยเจ้าตัวเคยเผยว่าจะนำเงินที่ได้มาไปใช้หนี้และจะไม่ลืมบุญคุณคุณพ่อคุณแม่พร้อมจะหาแฟนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเพราะในตอนนั้นหนุ่มบอยยังโสดอยู่ไม่มีภรรยาเป็นหนุ่มตัวคนเดียวงานนี้ทำเอาสาวๆหลายคนแห่สมัครเป็นแฟนกันเพียบเลยทีเดียวครับและถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะกลายเป็นเศรษฐีไปแล้วแต่เขาบอกยังไงก็จะตั้งใจทำงานเหมือนเดิมซึ่งถ้าใครที่ได้ติดตามเป็นเพื่อนใน เฟซบุ๊ก ของหนุ่มบอยก็จะเห็นว่าเจ้าตัวนั้นเดินทางไปช่วยเหลือผู้คนที่ยากจนอยู่ตลอดเลยคนอะไรไม่รู้ครับทั้งหล่อทั้งใจบุญล่าสุดวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่หนุ่มบอยก็ได้ออกมาเผยภาพช่วยเหลือบ้านของคุณตาท่านหนึ่งพร้อมทั้งระบุข้อความสั้นๆว่าจากผู้รับเป็นผู้ให้ซึ่งหนุ่มบอยยังได้นำอาหารน้ำและอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านหลอดไฟไปติดตั้งให้กับคุณตาด้วยบ้านของคุณตานั้นล้อมไว้ด้วยสังกะสีหลังจากได้รับการช่วยเหลือแล้วชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นมากๆเลยทีเดียวมีไฟฟ้ามีเตาแก๊สไว้ทำอาหารสะดวกสบายมากขึ้นท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมหนุ่มบอยกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับหลายๆคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันใช้เงินที่ได้มาให้เป็นประโยชน์สุดๆจากผู้รับในวันนั้นกลายมาเป็นผู้ให้ในวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีจิตใจที่ดีงามมากๆน่าชื่นชมจริงๆครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ